พรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับ
แม้จะมีกลิ่นแห่งความหวังทางการเมืองแต่จนถึงนาทีนี้คนไทยอาจยังวางใจไม่ได้กับ3ด่านหินสำคัญในช่วง3เดือนนี้หลังพรรคก้าวไกลหักปากกาเซียนชนะการเลือกตั้งรวม152ที่นั่งและอาจได้เป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับอีก5พรรคคือพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยและพรรคเป็นธรรมรวม310ที่นั่งแต่วันนี้ยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญคนไหนกล้าฟันธงว่าพรรคก้าวไกลจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นผู้นำประเทศที่อายุน้อยที่สุดได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุดและนี่คือด่านสกัดสำคัญของผู้ชนะการเลือกตั้งในรอบนี้ 1. ลุ้นปมหุ้นสื่อ10 พฤษภาคมปี 2566 เรืองไกลลีกิจวัฒนะยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบกรณีพบชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชน 42,000 หุ้นว่ามีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ซึ่งนี่คือมาตราเดียวกับที่อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถูกยื่นคำร้องตรวจสอบและท้ายที่สุดก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้สิ้นสภาพสสในปี 2562 แม้เจ้าตัวจะบอกว่าด่านสกัดนี้ไม่หนักใจแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายยังเสียงแตกดร.ณัฐวุฒิวงษ์เนียมให้ความเห็นว่าโอกาสรอดคดีน้อยหรือแทบไม่มีโอกาสเลยขณะที่ยอดพลเทพสิทธาและเอกชัยชัยนุวัฒน์มองว่าขึ้นอยู่กับการตีความหลังจากนี้คงต้องเฝ้ารอกกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งภายใน 60 วันหรือไม่เกินวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ว่าท้ายที่สุดแล้วผลจะเป็นอย่างไรถ้าผ่านด่านแรกได้สำเร็จก็ต้องมาต่อกันที่ด่านที่ 2ลุ้นผลโหวตนายกแม้จะกว่า 310 จาก 500 เสียงในฝั่งของสสมาอยู่บนหน้าตักให้อุ่นใจแต่การโหวตเลือกนายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังต้องเจออีกด่านสกัดที่สำคัญคือสว 250 เสียงที่มีที่มาจาก 3 ส่วนคือ 1. สวโดยตำแหน่ง 6 คน 2. สวแบบเลือกกันเอง 50 คน และ 3. สวแบบคสช.คัดเลือกโดยตรง 194 คน ซึ่งถ้าหากต้องการคว้าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมาครอง ก็จำเป็นต้องได้เสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่งของ 750 เสียงในสภา นั่นก็คืออย่างน้อย 376 เสียง และจาก 310 เสียงบนหน้าตัก คำถามคืออีก 66 เสียงจะมาจากไหนจะชวนภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านที่ร่วมโหวตนายกได้แค่ไหน จะเจรจากับสวที่ 99% มาจากคสช.ให้โหวตเลือกหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร จะขอแรงหนุนจากทั้งสสฝ่ายค้านและสวบางส่วนได้อีก 66 เสียงด้วยวิธีแบบไหน หรือจะต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนอื่นจากพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้ได้แรงหนุนจากสวในท้ายที่สุด ซึ่งต้องรอลุ้นกันในเดือนสิงหาคมนี้ที่จะมีการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้าผ่านด่านที่ 2 ไม่ได้ พิธาลิ้มเจริญรัตน์คว้าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไม่สำเร็จอาจจะต้องมาลุ้นกันต่อในด่านที่ 3 คือลุ้นการจัดตั้งรัฐบาล เพราะแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอาจตกไปเป็นของพรรคเพื่อไทย คำถามสำคัญคือจะจับมือกับใคร เพื่อให้ได้เสียงเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาล หลังจากกระแสเพื่อไทยพลังประชารัฐก็ยังไม่หายไปจากหน้าสื่อ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นพรรคที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนมากที่สุดอาจจะต้องกลายไปเป็นพรรคฝ่ายค้านไม่สามารถผลักดันนโยบายแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วพี่น้องประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดในประวัติศาสตร์รอบนี้จะมีปฏิกิริยาอย่างไร และถ้าทิมพิธากับพรรคก้าวไกลไม่สามารถผ่าน 3 ด่านหินนี้ได้ ความไม่แน่นอนไม่ชัดเจนและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นย่อมส่งผลเชิงลบต่อเศรษฐกิจไทยที่เพิ่งฟื้นตัวจากปากเหวได้ไม่นาน